รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย เอช ดี ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม และทางเคเบิลทีวี ซี แซด ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
มาทางด้านของราคาหมูเนื้อแดงกันบ้างนะครับ โดยนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยในการเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต สิบสี่ หมูเนื้อแดงที่บริเวณลานอเนกประสงค์ชั้น สาม กระทรวงพาณิชย์นะครับ โดยทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้รับความร่วมมือจากสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ เครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ป และเครือเบทาโก แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเครือเลยนะครับ จัดให้มีจุดจำหน่ายเนื้อหมูราคาถูกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ถือเป็นราคาส่งแล้วก็ถูกกว่าราคาปลีกในท้องตลาดทั่วไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจัดให้มีจุดจำหน่ายทั่วทั้งประเทศ หกร้อยหกสิบเจ็ด จุดด้วยกัน ประกอบด้วยกรุงเทพมหานครและปริมณฑล หนึ่งร้อยสิบหก จุด ในต่างจังหวัดเองมีถึง ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จุดนะครับ ทั้งนี้พี่น้องประชาชนที่สนใจซื้อเนื้อหมูสามารถตรวจสอบได้ว่ารถโมบายจะไปที่ไหนและจุดจำหน่ายหมูราคาถูกจำหน่ายที่จุดใดบ้าง สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ของกรมการค้าภายใน หรือเข้าไปที่ ไลน์ Official แอท โมบาย พาณิชย์นั่นเองนะครับ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ กลับมาในช่วงหน้าในสวัสดีสถานีข่าวครับกลับมาในช่วงนี้ของสวัสดีสถานีข่าวครับ มีข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อไปติดตามกันครับ
และสำหรับใครที่ชื่นชอบอาหารเกาหลีนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวของมหกรรมอาหารเกาหลีสุดยิ่งใหญ่มาฝากกันสำหรับ K-Food Fair สองพันยี่สิบเอ็ด in Bangkok Korea Calling เพื่อให้ผู้ชื่นชอบอาหารและเครื่องดื่มนะครับได้เลือกซื้อสินค้านำเข้าโดยผู้ส่งออกชั้นนำจากประเทศเกาหลี ซึ่งปีนี้ Korea Agro Trade Center กรุงเทพเองก็ถือว่าเป็นปีพิเศษมากยิ่งขึ้นด้วย ด้วยการผสมผสานกันอย่างลงตัวของ Pop-up Booth ที่จัดเป็นพื้นที่แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มนำเข้าจากประเทศเกาหลีมากมายหลายชนิดเลยนะครับ โดยภายในงานยังมีกิจกรรม live stream ออนไลน์ภายใต้แนวคิดวิถีชีวิตยุคใหม่หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า อีกด้วย โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจ Facebook นะครับ Enjoy K-Food ซึ่งก็มีเหล่าดาราศิลปินของเมืองไทยมาร่วมกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเตเตตะวันนะครับ นิวทิติภูมิ ว่านธนกฤษ ฟางธนันทร เชฟป้อนสหดล เชฟชานนท์ด้วย รวมถึงมีวง Power Pat และก็ยังมีสานิ นิพาพร แล้วก็ดีเจนุ้ยธนวัฒน์เนี่ยนะครับ มาร่วมสร้างสีสันกับสารพัดเมนูจากเกาหลีแบบจัดเต็มตลอดกิจกรรมเลยทีเดียวนะครับ โดยกิจกรรมดีๆแบบนี้คุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามได้ข้อมูลเพิ่มเติมของอาหารเกาหลีได้ที่แฟนเพจ Facebook Enjoy K-Food นั่นเองครับ
안녕하십니까. 방콕 에이티 지사장 이주용입니다. 방콕 에이티의 주 업무로는 현지 한국 식품의 마케팅, 홍보 및 시장 개척 등을 위한 비즈니스 알선 업무와 신속한 현지 시장 정보 등을 제공하는 등 한국 식품 수출 관련 다양한 업무를 수행 중에 있습니다. K-푸드 페어는 한국의 우수한 농식품 수출 기업과 현지 유력 식품 수입 기업의 비즈니스 알선을 주 목적으로 하고, 또한 다양한 최신 한국의 식품과 식문화를 현지 소비자에게 홍보하고 정착시키기 위해 태국뿐 아니라 전 세계적으로 추진 중인 에이티 고유의 한국 농식품 수출 전문 비즈니스 매칭 프로젝트입니다. 현재 K-푸드는 K-팝, K-드라마와 함께 한국을 대표하는 중요한 문화로 자리 잡고 있으며 여기 태국에서도 그 인기를 실감할 수 있습니다. 과거 일부 품목의 인기에 그쳤다면 이제는 품목, 제품을 넘어 한국 식품의 문화가 현지 소비자들의 문화 속 하나의 새로운 문화로 자리 잡고 있다는 것을 큰 의미로 다가옵니다. 내년에는 마스크를 벗고 여러분들을 태국 현지에서 직접 뵙길 기대합니다. 감사합니다.
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ